พบกับ Udy ETM นะคะวันนี้เรามาเจอกันที่ช่อง YouTube นะคะไม่เกิน 5 นาทีค่ะ ตอนนี้ถ้าทุกคนดูนะเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาที่เลิกงานแล้วคือประมาณ5โมง10 นาที เดี๋ยวจะให้ดูนาฬิกาเลยทุกคนนะ5โมง10 นาทีเห็นไหมคะก็ยังมีน้องๆบางคนเขาทำงานอยู่ และนี่คือreal life ก็คือชีวิตจริง ๆ เลยนะคะ ใช้เวลาหลังเลิกงานเท่านั้นนะคะทำงานต่อ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของธุรกิจนะคะ e-commerce shopping online platform อย่าพูดว่า shopping เลยเอาพูดว่า super shopping online platform กับ e24mall.com ดีกว่า เดี๋ยวครูดี้จะมาแนะนำเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ เริ่มตั้งแต่0 บาทเลย เอากันตั้งแต่แบบว่าไม่มีอะไรเลยแล้วเข้ามาแล้วจะสร้างเงินได้อย่างไร วันนี้มาเป็น EP แรกนะคะ บอกได้เลยว่าง่ายๆ นี่กล้องยังอยู่ไหนไม่ทราบนะกล้องอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคฝั่งนี้นะ คืออย่างนี้ทุกคน นิดเดียวเลยนะคะ วันนี้คือแค่คุณสมัครปั๊บเนี่ยรายได้คุณเข้าทันที อันนี้ครูดี้บอกเลยว่ามันหาไม่ได้อีกแล้ว มันเริ่มต้นจากศูนย์นะ พอเข้าไป apply หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกของแพลตฟอร์ม e24mall.com แค่นี้รายได้ก็เข้าทันทีเลย 234 บาททุกคน เพราะฉะนั้นมันง่ายมากๆ ถ้าใครที่จะเริ่มต้นจากศูนย์หรือจะเริ่มต้นจากติดลบก็ตามแต่นะทุกคน สามารถที่จะทำได้หมดเลยง่าย ๆ วันนี้อย่าพลาดนะคลิปนี้เป็น EP 1 แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปวูดี้มาสอนว่า เฮ้ย แล้วเราจะเริ่มต้นสมัครอย่างไรนะ คลิปหน้าเราจะมาเริ่มต้นสมัครอย่างไร คุณต้องเตรียมเอกสารอะไรไหม มันใช้เวลากี่นาทีในการที่จะได้ 234 บาทใน wallet ของคุณกับ e24mall.com แพลตฟอร์มของคนไทยนะพบกัน EP 2 สวัสดีค่ะ